สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นั้นจะมีสถิติเล็กๆน้อยๆมาอัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนอังกฤษและก็อีกอื่นๆนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าประเด็นหลักของเราในคลิปนี้จะมาเริ่มต้นคลิปด้วยเรื่องที่ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราปรากฏตัวมาพร้อมกับเพื่อนสาวคนสนิทอย่างน้องโรซาเลียแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาของเราแต่แอดเดาว่า น่าจะมาใกล้ๆบ้านตัวเองหรือเปล่า อยู่ด้านแบบ Beverly Hills อะไรแบบนี้นะ ดูจากสถานที่แล้วนั้นก็น่าจะมีความเป็นไปได้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็บอกแอดกันได้นะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกภาพเซตล่าสุดที่ปล่อยออกมาคือเป็นชุด casual มากๆ แต่ไม่ casual เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันกินใจมากๆ ลุคนี้คือแบบ oh my god สวยมาก คือเป็นลุคที่แอดอยากจะกรี๊ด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 คือถ่ายตอนที่น้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียกำลังเดินเผลอๆคือสวยทั้งคู่สวยยกแพ็คไปเลยจ้า แบบผมสวายแสงแดดส่องมาที่ผมนิดนิดนึงแล้วแบบ โอ้ยทั้งคู่คือแบบผมดำแล้วก็สวยมากๆอะทุกคน แต่งหน้ากันแบบเบาๆ สบายๆลุคแบบนี้แอดชอบเป็นพิเศษเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่แอดชอบในความแบบธรรมชาติ ความแบบ baby ฟง baby fat อะไรก็ว่าไป แต่พอขึ้นเวทีหรือแต่งหน้าอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นนางพญาไปนะจ๊ะ แต่ลุคนี้ก็คือเหมือนแบบผู้หญิงแบบอายุ ยี่สิบ ต้นๆ หรือแบบสิบปลายๆสิบเก้า สิบแปด อะไรเงี้ยทุกคน ก็อย่าลืมสิน้องลิซ่าเรา baby fat เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วแต่ baby fat ยังไม่หายไปไหนแล้วจ้ะ คือแบบเป็นคนที่รักษา baby fat ได้ดีมากๆ เวลายิ้มทีนี่แก้มป่องมากๆเลยนะทุกคนนะ เออ แต่ที่มันไม่ค่อยเกินความคาดหมายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นวันก่อนที่น้องลิซ่าของเราก็นัดเจอกับน้องโรซาเลียกันแล้วคงเท็กซ์หากันว่าเอ้ยเรามาเจอมา hang out กันไหมดูจากป้ายด้านหลังที่มีภาพหนึ่งที่เห็นชื่อสถานที่นะ ถ้าแอดมองไม่ผิดถึงมันจะเป็นเบอร์เบอร์ก็ตามเขาเขียนว่า Best Cheese Steak ซึ่งน่าจะไปกินร้านสเต็กกันหรือเปล่าหรืออาจจะเดินแค่ย่านๆนั้นแหละอาจจะกินอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นย่านของกินแบบอะไรเงี้ยสาวๆเดินกันคุยเมาส์กันประมาณว่าผลงานเพลงเรายังไงดี หรือจะปรึกษากันเรื่องไปแสดงที่ เอ็ม ที วี หรือเปล่าเออใครจะไปรู้เรื่องนี้ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างว่าสาวๆเนี่ยเขานัดออกมาแค่เที่ยวกันจริง ๆ หรือว่าจะมีเรื่องงานเข้ามาด้วย ซึ่งเราลิซ่าของเราก็ทำงานได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ คือปั่นงานปั่นเพลงปั่นวิวนะจ๊ะอ่ะก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาเมาส์มอยกันได้ใต้คลิปแอดจะมาอ่านกันอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกประเด็นอื่นๆนะที่แอดมานำมาเสริมกันในคลิปนี้นะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติต่างๆ มากมายที่น้องลิซ่าของเราได้ไปครองประเทศอังกฤษแล้วตอนนี้ เพราะว่ามีรายงานออกมาล่าสุดแล้วนะจ๊ะว่าเพลง New Woman ของน้องลิซ่าและน้องโรซาเลียของเราเนี่ยขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ และรายการใหม่บนชาร์ต Deezer กลายเป็นเพลงที่มีผลงานสูงที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ของน้องบนแพลตฟอร์มรองจาก Money ซึ่งเคยขึ้นไปในอันดับที่ สิบเอ็ด ทั่วโลก และติดชาร์ต ห้าสิบห้า ประเทศนั่นเองจ้า Oh my god หรือจะเป็นเรื่องต่อมาที่น้องลิซ่าของเรากลายเป็นศิลปิน K-pop ที่มียอดวิว สี่สิบ ล้านเร็วที่สุดในปีนี้นะครับ ก็คือเพลง Rockstar อยู่ที่ หนึ่ง วันกับ สิบสาม ชั่วโมง เพลง New Woman อยู่ที่ สาม วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงนั่นเองจ้า แล้วก็มีอีกยังไม่หมดแค่นี้ เมื่อทาง Official Charts ออกมาบอกว่าเพลง New Woman นั้นเป็นเพลงที่ติดเทรนด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค ประเทศอังกฤษของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โดยเปิดตัวในฐานะเพลงมาแรงอันดับที่ สิบสอง ในสหราชอาณาจักร ซึ่งอย่างที่หลายๆคนก็รู้ว่า ยู เค ชาร์ตก็ไม่ได้เจาะง่ายนะจ๊ะ พอๆกับ ยู เอส เอ นั่นแหละจ้า เป็นชาร์ตที่เจาะยากเพราะเขาเนี่ยมีกลุ่มคนฟังที่ค่อนข้างจะฟังเพลงของชาติตัวเองค่อนข้างสูง ก็กึ่งๆชาตินิยมนั่นแหละ แต่ว่าน้องโรเซเลกับน้องลิซ่าของเราพาไปตีตลาดแบบชิลๆอยู่ที่อันดับ สิบสอง คือมันสูงมากทุกคน ยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะ ที่ประเทศจีนก็เดือดดาลไม่แพ้กันเลยจ้าเพราะมีการรายงานล่าสุดมาแล้วว่าเพลง New Woman ของเรานะจ๊ะก็ไปติดเป็น Apple Music ที่อันดับใหญ่ใน สาม เมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนด้วยไม่ว่าจะเป็น rank ของ China Top หนึ่งร้อย อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบเอ็ด หรือจะเป็นเบจิงอยู่อันดับที่ หก เซี่ยงไฮ้อันดับ สาม และกวางโจวถ้าแอดอ่านไม่ผิดนะ อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ เออ ก็เอาสิจ้าแล้วใครจะมาหยุดความแรงของลูกสาวเราได้แม้กระทั่งแพลตฟอร์มในส่วนของเว่ยป๋อเนี่ยก็มีคอมเมนต์ดีๆมากมายนะจ๊ะออกมาให้ได้รับชมกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเออลิซ่าเพลงใหม่รู้สึกดีมากๆมันรู้สึกน่าสนใจแล้วก็สดใหม่จริงๆมีความแปลกใหม่ที่คนไม่ได้เห็นลุคนี้อะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นอีกแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Bilibili นะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีอิทธิพลเยอะในประเทศจีนใหญ่ที่สุดเหมือนกันก็ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเกี่ยวกับเพลงนี้ของน้องลิซ่าของเราในแง่ดีกันมากๆนะจ๊ะซึ่งแอดอาจจะอ่านไม่หมดทุกคนมันเยอะมากจริงๆนะแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยแหละ <laughs> อะแต่เท่าที่แอดพออ่านผ่านๆตาเนี่ยก็มีแต่ความเห็นที่ดีในมุมบวกทั้งนั้นเลยนั่นเองจ้าก็ต้องบอกว่า New Woman รอบนี้แรงฮอตประหลอดแตกนะจ๊ะถึงวิวใน YouTube อาจจะไม่อะไรมากแต่ว่าทางช่องทางอื่นๆเนี่ยเขาก็กระจายตัวกัน stream กันทั่วโลกจริงทุกคนนี่แหละคืออิทธิพลที่แท้จริงของยุคนี้นะเดี๋ยวนี้เขาอาจจะไม่ได้ไปคาดหวังหรือไปโฟกัสกันที่ YouTube อย่างเดียวแล้วแต่น้องลิซ่าของเราก็สามารถเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของปีนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยอยู่ดีจ้าทุกๆแพลตฟอร์มเลยจ้า ปรบมือสิจ้ารออะไร จริงๆก็มีแบบติ๊กตรง TikTok หลายๆอันที่ปล่อยออกมาซึ่งแอดชอบทุกอันมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่ฝรั่งที่หมุนกล้องอยู่ในรถไฟที่แบบโคตรเฟี้ยวฟ้าวมาพาวแกล้วมากๆนะจ๊ะหรือจะเป็นอีกอันนึงที่แบบว่าออกมาแบบถ่ายเอกสารออกมาทำนู่นนี่นั่นตามน้องลิซ่าแล้วก็มาแซวหยอกเอิญกันเดี๋ยวแอดจะให้ดูท้ายคลิปด้วยเนาะก็จะมีบางอันที่แอดชอบเป็นพิเศษนะจ๊ะก็ลองดูกันได้นะทุกคนนะแต่ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนอนยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะฝันดีราตรีสวัสดิ์กันนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ
ดูสิ You want this? I'm a new woman. <laughs>